ครับสวัสดีนะครับวันนี้นะครับจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านนนค้อนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับเกี่ยวกับพระหรือว่าวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้ก็ มารับ บุตรสาวนะครับเพิ่นมาเข้าค่ายนะครับ เข้าค่ายที่โรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับที่อุบลนะครับก็เลย นั่งรอเพิ่นนะครับเป็นเข้าค่ายเกี่ยวกับ การทดลองเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์นะครับของมหนึ่งเนาะครับเป็นการฝึกเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะครับผม ก็เลยมาถ่ายทำคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ อยู่ข้างๆกับอาคารนะครับอาคารที่ประชุมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศจะร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่นะครับผมเป็น โรงเรียนเบญจมะนะครับนะครับตรงนี้นะครับผม ต้นไม้นะครับต้นไม้แบบใหญ่มากเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่ากี่คนโอบนะครับนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะเดี๋ยวนะครับผม เขาเรียกว่าต้นยางนานะครับต้นยางนาขนาดน่าจะ หลายคนโอบอยู่นะครับผม ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับแต่ แต่ก็ต้องอันตรายนะครับอันตรายเวลาเรามาอยู่ใต้ต้นไม้ช่วงนี้บรรยากาศ อ่ามีลมนะครับลมนะครับก็ ก็อันตรายเหมือนกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับก็เลยมา ถ่ายทำนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับ เป็นต้นยางนานะครับใหญ่มากเลยนะครับผม ก็รอ เป็นยังอบรมไม่เสร็จนะครับก็เลยมาถ่ายทำคลิป นะครับผมตรงนี้ก็เป็น บัวนะครับเป็นบัวนะครับผม <laughs> ก็ปลูกบัว นะครับ ข้างในก็น่าจะมี ปกติถ้าอยู่บ้านเราเขาก็จะมี ปลาอะไรนะปลา หางนกยูงนะครับหางนกยูงนะครับ วันนี้นะครับจากที่ร้อนๆนะครับ เป็นอากาศเย็นแล้วก็ลมนะครับน่าจะมีฝนตกนะครับซึ่งวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ บางที่ก็น่าจะมีฝนตกนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ตกนะครับไม่ตกนะครับพอดีกำลังรอคนใกล้จะเสร็จแล้วแหละ สี่โมงกว่าแล้วนะครับผมก็จะสี่โมงกว่าแล้วก็น่าจะเสร็จวันนี้ก็เป็นการ เรียนพิเศษนะครับเข้าค่ายนะครับเป็นการเข้าค่าย เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับการทดลองการสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ เป็นการฝึกหัดให้เด็กได้ เรียนรู้นะครับได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ ต่างๆเพื่ออนาคตต่อไปนะครับผมก็เป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมซึ่งทางพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปนะครับบรรยากาศ แล้วก็สถานที่บริเวณหนึ่งบริเวณหนึ่งของโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็น อาคารอเนกประสงค์นะครับใช้ในการ จัดกิจกรรมนะครับแข่งขันกีฬาหรือว่า ฉีดวัคซีนนะครับที่เขามา ฉีดวัคซีนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามกีฬาและก็อาคารนะครับผมตรงนี้เป็นบรรยากาศส่วนด้านด้านหลังก็จะมีศาลด้วยนะครับมีศาล อ่า แล้วก็มี มีศาลสองที่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นศาลของ ของอะไรนะครับศาลศาลอะไรนะครับ ก็เลย องค์ดำหรืออะไรไม่แน่ใจนี่แหละครับ แล้วก็น่าจะมีศาลเจ้าแม่อีกศาลหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เคยมากราบครั้งหนึ่งนะครับเคยมาไหว้ครั้งหนึ่ง วันนี้เพียงแต่ว่า ถ่ายทำคลิปตรงด้านหน้าเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ ผมทางเดินเข้านะครับ ของโรงเรียนเบญจมมหาราชใกล้จะเสร็จแล้วแหละครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปที่นี้ก่อนนะครับ มาถ่ายทำคลิป สั้นๆนะครับ บรรยากาศโรงเรียนเบญนะครับ เห็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ